เรามาวัดเราต้องการความสงบเพราะเราอยู่ในโลกที่วุ่นวาย แต่ว่าจะมาวัดก็หนีความวุ่นวายทีเดียวก็ไม่ได้ก็ต้อง เพราะใจใจของเรามันมีนิสัยอยู่ก็ชอบเอาสิ่งมาติดตัวไปด้วย เราต้องรู้จักละรู้จักวาง อย่างน้อยในขณะนี้ไม่ต้องเอามาเป็นอารมณ์เราเอาเฉพาะลมหายใจเข้าออกพุทเข้าโธออก แต่งลมของเราให้เป็นที่สบายของเรา ความคิดอันใดที่ไม่เกี่ยวกับเรื่องนี้ก็ถือว่ามันนอกเรื่อง นอกประเด็น ไม่ใช่เรื่องที่จะดึงเข้ามา แต่ไม่ไม่ใช่เรื่องที่เราจำเป็นที่จะต้องไปสนใจ เราถือว่าเรารับผิดชอบทางโลกมากพอสมควรแล้วก็ต้องรับผิดชอบภายในของเรา เอาใจใส่ภายในของเราแก้ปัญหาอยู่ตรงนี้ ก็ต้นต่อมันอยู่ตรงนี้ถ้าเรา แก้ที่ปลายเหตุมันก็ ปัญหามันยังมีโอกาสที่จะก่อขึ้นมาอีกได้ เหมือนเราเข้ามาในบ้านเห็นมันมีควันเต็มบ้าน ถ้าคิดว่าจะดับควันไม่ได้คิดว่าจะดับไฟมันก็ ถึงจะดับแค่ไหนแค่ไหน ไฟยังลุกอยู่มันก็ยังก็มีต้องมีควันอีก แทนที่จะดับควันก็ ให้ดับที่ไฟแต่ดับไฟได้แล้วควันก็หายไปเอง นี่ถ้าเราแก้ที่จิตใจของเราได้ปัญหาทั้งหลายในโลกนี้มันจะเบาลงไปจางลงไป จนกระทั่งเราอยู่ในโลกได้แต่ไม่ต้องไปทุกข์ไปกับเขา เพราะใจของเรามั่นคงอยู่ภายใน